Hifu จะช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง
มันยกขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ
จ้ะ
มันกระชับขึ้นจริงๆนะตรงนี้มันยกขึ้นไป ว่าตอนนี้เนี่ยมินรู้สึกว่าหน้าของมินเนี่ยแก้มเหนียงเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้พอเวลาถ่ายรูปกับเพื่อนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบหน้าเราบานกว่าใครเลย เราก็เลยจะมาลองดูว่า Hifu ของที่นี่เนี่ยเห็นผลจริงไหมเจ็บหรือเปล่า
เวลาเรายิงเข้าไปแล้วเนี่ยตัวอัลตราซาวด์มันจะไปกระชับเนื้อเยื่อข้างในที่เรียกว่าชั้น SMAS ทำให้มันหดตัวลงพอชั้น SMAS หดตัวลงเนี่ยหน้าเราก็จะกระชับขึ้น
มันยกขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ
จ้ะนะคะมันก็จะยกอยู่จำนวนหนึ่งอะนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจริงๆอะหนูอาจจะต้องรอประมาณ6สัปดาห์ช่วง6สัปดาห์เนี่ยมันจะยกเต็มที่นะคะแล้วก็จะอยู่ได้ประมาณปีกว่าเลย
ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ตอนนี้มิ้นก็รู้สึกว่าหน้าของมิ้นเนี่ยมันกระชับขึ้นจริงๆนะตรงนี้มันยกขึ้นไป ยังไงก็ลอง add ไลน์มาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ LINE @ลากาคลินิกค่ะ